อาหารอาราเบียน เลบาเนียน เมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็ Indian Al Saray ร้านใหม่ใหญ่กว้างนะจ๊ะ
เอาไประบาดที่บ้านมา
สาทรสีลมสักซอยหนึ่งอะเชื่อมกันระหว่างสาทรกับสีลมนะครับ
แต่กินไก่ย่าง
อันนี้เป็นสาขาที่แบบใหม่กว่า ใหญ่
เฮ้ยครับ
อยู่แถวแบบแถบ
รับ น้ำอะไร
ย่านสาทรแหละ
โอเลี้ยงนะครับ เอา
มันเชื่อมกันหลายซอยจำไม่ได้อันไหน พาหลานๆตัวป่วน2ตัวและ
แบบหน้าแสนอร่อย
แม่ยายมาเลี้ยงนะครับ น่าจะช่วงปีใหม่แหละ คนน้อยอยู่อะไรประมาณนั้น ก็อร่อยตามเนื้อเรื่องพร้อมกับความวุ่นวายในการเลี้ยงหลานเป็นหลัก
โชกี้มันมาอยู่กับเราปะหรือว่าอะไรยังไง
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรเพิ่มเยอะไปเรื่อยๆครับร้านนี้ เวลาคิดถึงอาหารเมดิและ Indian ก็มักจะร้านนี้ฮะ ใกล้บ้านหน่อย
อร่อยไหม
แล้วก็รสชาติดีอยู่ ทุกอย่างมาตรฐาน
ไป
ใช้ได้ไม่มีอะไรติติงอ้อใครติดก็ว่าไป
เยอะเยอะเยอะ
ก็ตัดออกไปสิ ไม่เอาก็ตัดออก
เหมือนกันแล้วแหละครับ
ส่วนร้านมันใหม่จัดก็ตกแต่งสวยหรูอยู่นะครับ ทางเข้าก็แบบโอ้โห มีซุ้มดอกไม้ สวยงามตามท้องเรื่อง เอาหลานมาด้วยจนนึกว่าเขาเป็นลูก ก็ตำได้เลยจ้า